โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปากกระแดะ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่สองของการมางานวิ่งกินหอยนะครับ ก็เสื้อปีนี้ก็จะสีสวยนะ สีฟ้า เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่ามีอะไรที่เราสนใจกันบ้าง มาจากไหนกันนะครับ
มาจากกาญจนดิษฐ์ค่ะ
อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
เจ้าถิ่นปากกระเดะ
มาจากในเมืองค่ะ มาจากพังงาค่ะ
เพื่อมาวิ่งเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ฮัลโหล พูดไทยได้ไหม
No, no speak Thai. Uh, French, Frenchman.
We come from France because it is an, it, we, we've been told it is an international competition and they gave us a lot of money to come here.
เขาพูดว่าอะไรเมื่อกี้ ฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ Have a good day.
ค่ะท่านก็ได้ให้เกียรติทักทาย
ตอนนี้งานก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ
ได้แสงขาวเลย
อืมอ๋อ นี่เขามาออกบูธด้วยเหรอ อ๋อฮะ
นำรถมาโชว์เผื่อใครสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามได้
สาม สอง หนึ่งครับ
คันนี้นะคะมากับเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าค่ะ เบาะแดงสุดสปอร์ตหลังคาคูเป้ แล้วก็มีตัว panorama glass roof ด้วย
นี่เรามาขายของอย่างเดียว
เออมาขายของด้วยค่ะแล้ว
ไม่ได้มาวิ่งเลย
อ๋อไม่ได้มาวิ่งเลย
มีอะไรจะบอกคนที่มาวิ่งบ้างไหม
ขอเป็นกำลังใจก่อนเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่
วันนี้ตั้งเป้าว่าจะมีคนเจ็บกี่คนไหมฮะ
วันนี้ไม่ตั้งเป้าครับ <laughs> คิดว่าคงไม่มีครับไม่มี
หนึ่งสองสามมองกล้องค่ะขอไลค์หน่อย
พอมาเห็นบรรยากาศอย่างนี้สุดดีใจเลยครับ
วิ่งด้วยป่ะฮะ
นิดหน่อยครับ
เป็นคนที่นี่นะคะ เชิญชวนเพื่อนมาคนนี้มาไกล
มาจากนนท์ค่ะ
เสื้อเสื้อสวย
เสื้อก็สวยค่ะ สวยทุกปี สวยทุกปี
ที่สำคัญคือหอยใหญ่แน่นอน
มีเอกสารรับรองไหม
อืมอันนี้ต้องถามถามผู้ใหญ่ไหมฮะ
สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หอยหนูใหญ่ไหมคะพี่
จับได้ไหม
ได้ค่ะ แข็งค่ะ
ทำไมเสื้อพี่ไม่เหมือนคนอื่นล่ะครับ
อ๋อชุดนี้ชุด วี ไอ พี
มาปีแรกเหรอ
เอาปีแรกครับ การวิ่งเนี่ยเขาว่าวิ่งกินหอยเนี่ยกี้วิ่งยังไงนะไหมที่ผมยังไม่รู้เลยว่าเขากินหอยอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่วิ่งระหว่างกินนะ วิ่งเสร็จแล้ว
ผมยังไม่รู้เลยว่าไปกินที่งานหรือว่าที่ไหน
กินที่เต็นท์เนี่ย
เอากินที่เต็นท์นี้นะ
แต่ว่าพี่ต้องรีบรีบเข้านะ เดี๋ยวหอยหมด ใช่
ผมว่าหอยไม่พอแน่นอน
ทำไมแต่งตัวไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ
ตีก้องเพียงครับ
อะไรนะ
ตีก้องเพียงครับ
ตีอะไรนะ
ตีก้องเพียงครับ
ก้องเพลงไหนไหนหยิบหยิบมาดูดิอันนี้ตีเพื่ออะไร
ไม่รู้
สามสองหนึ่งเอ้า พอเอาอะไรมาให้นักวิ่งทานนะครับ
ส้มตำค่ะตำไทยค่ะ
ไม่มีปลาร้าเหรอ
ไม่มีค่ะ
ทำไมถึงไม่มีปลาร้า
เพราะนักวิ่งเพื่อสุขภาพค่ะ
อ๋อแล้วปลาร้านี่คือไม่เหมาะกับสุขภาพ
ไม่ใช่ค่ะแต่ว่า เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยในลำไส้ของเขา
ค่ะค่ะ
หอมดีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมดูอ่ะ
อันนี้เปื่อยยังครับเนี่ย
กินได้แล้วค่ะ
ไก่ทอดค่ะ วันนี้ก็ร้อยกิโล น้ำมันใสไก่สะอาดรสชาติอร่อย
นี่เป็นคำขวัญของ
เจ๊ปราวการดิดค่ะ
มีเคล็ดลับอะไรไหมอันนี้
ของพี่อะจำสูตรไม่ได้นะแต่อร่อยทุกทุกช็อต
โอ้
ต้องกลับมากินซ้ำ
เพราะว่าจำไม่ได้
ใช่
ว่ากินอะไรเข้าไป
กินไก่แล้วก็กินจิตใจพี่เข้าไปด้วย
ลองดูสักอันได้ไหมฮะ ชื่อเรียกของมันเล็ก
สองกระดอง
ทองม้วนสองกระดอง
ดมไม่ต้องดมกินเลยจะรู้อร่อย
ปาท่องโก๋เด็กวัดนะครับ ใช้น้ำมันครั้งเดียว ไม่ใช้น้ำมันทอดซ้ำสะอาดอร่อยกรอบนอกนุ่มใน วันถัดไปก็ยังทานได้
ขายมาตั้งนานแล้วก็อร่อยด้วย
โอ้ นี่ขายรุ่นที่สามรวมเวลาแล้วแปดสิบกว่าปี ขลังมากอะ น้องปั้นเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ เกินความคาดหมายมากเลยครับพี่
นี่ไปไหนครับเนี่ย
ไปจุดปล่อยตัวครับพี่
ประธาน นี่คือประธานชมรมนิยมหอยใหญ่
มาทำอะไรกันเนี่ย <laughs> ผมในนามของชมรมนิยมหอยใหญ่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาวิ่งกันในวันนี้ครับผม แต่ว่าผมไปร้องเพลงก่อนครับขอบคุณครับ
น้องๆกองเชียร์นะครับอ่า คนรู้จักก็จะเชียร์เยอะหน่อย <laughs> แล้ววันนี้มาทำอะไรบ้างอ่ะ
มาเป็นกองเชียร์
เชียร์ยังไงครับหนึ่งสองสาม เพลงไปไหนอะพี่
สายสายไฟมาหลุด
เพลงมาแล้ว อ้าวพร้อมสามสองหนึ่งอ้าว
เอาเต็มพร้อมเลยได้เลย
ไฮไลท์ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดก็คือทุกคนเนี่ยจะได้สายมูนะสายมูที่มางานนี้ผมบอกเลยว่า นี่เป็นของหายากนะครับ ตั้งขวัญถุงของทวดมีเลขด้วย นี่ นี่คือคนที่จะได้รูปสวยๆนะฮะนี่คุณป้านี่นี่ นี่ เป็นอาชีพที่น่าเบื่อเนาะ
ก็ถามว่าจริงๆก็เนื้อน่าเบื่อไหมไม่น่าเบื่อครับพี่เพราะว่าเราได้เจอผู้คนหลากหลายแล้วก็ ทุกคนที่หันมาหาเราครับเขาจะยิ้มให้เราตลอด
พี่ตอบดีเกินไปพี่ตอบดีเกินไป
ดีเกินไป
อีกเทคหนึ่งนะ
เบื่อพี่ ร้อนก็ร้อนบางที งานกลางคืนก็ยุงกัดอีก เบื่อ
เบาๆก็ได้พี่เดี๋ยวเขาได้ยิน ตอนนี้นะครับนักวิ่งก็จะเห็นแสงลำไรลำไรของงานตรงโน้นนะฮะคล้ายๆงานวัดเลย เป็นเส้นชัยที่ ฟินมากๆบรรยากาศดีมากๆนะครับหนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย
ดีค่ะ
นอกจากเหนื่อยแล้ว
ก็ดีค่ะบรรยากาศดีค่ะ
ได้ของฟรีกลับบ้านไหม
มีค่ะเราต้องไปเอาข้างในอีกเยอะเลยค่ะ
ที่เราเห็นว่าใกล้เส้นชัยแล้วรีบวิ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าหอยจะหมดแล้วนะฮะ ทุกคนมาที่นี่เนี่ย มาเข้าเส้นชัยแล้วต้องได้กินหอยนางรมด้วยนะครับ นี่คือหอยนางรม ดีใจด้วยครับได้หอยนางรม
ขอบคุณค่ะ
กี่ตัวแล้วครับ
ไม่นับแล้วค่ะ
มือสั่นแหละนะ หอยนี่เอามาจากไหนอ่ะ
อ๋อเอามาจากฟาร์มฟาร์ม ครับ
ฟาร์มอะไรครับ
ฟาร์มหอย นางรมตรงนั้นนะ
ของลุงเองของเฮียเอง
ครับ
เป็นไงพี่วันนี้
ก็เป็นงานที่สนุกดีครับแสงสวยมากครับช่วงเย็นตรงนี้ครับ
เป็นไงครับ
อร่อยครับผม
รอยจังหูโอ้สุดยอด
ไม่เคยไม่เข้าใจ
อากาศข้างบนเป็นไงบ้าง
อากาศดีครับ อากาศดีครับ
ไม่ต้องสนใจหรอกว่าพวกเราจะหิวหรือเปล่า กินเลย
นี่งานวิ่งหรืองานฟู้ดแฟร์ครับเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ
ปีที่แล้วเราเจอกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ปีนี้หอยเป็นไง กรอบไหม
กรอบเหมือนเดิมค่ะ
ก็สนุกดีก็มีจุดเช็คอินใหม่ขึ้นค่ะ จะได้ดูพระอาทิตย์ที่อะไรนะนากุ้งอะค่ะ
หอยเป็นไงบ้างได้กินยัง
ยังเลย
หมดแล้วบ้าง สรุปได้ทานไหมพี่
ได้ทานหอยผมทานไปสิบตัว
ปีหน้าเราก็จะจัดเป็นประจำทุกปีนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมประจำปีขอบคุณพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
วันนี้ happy ไหม
happy มากครับ
อิชิตันยอดดีไหม
ดีครับ
รับมุกด้วย